วันนี้เราจะมาป้อนยาพี่กูนะคะ ยา2ตัวนี้เป็นยาถ่ายพยาธิแล้วก็ยาถ่ายพยาธิโปรโตซัวค่ะ คือคุณหมอเขาจะให้มาตามขนาดน้ำหนักของเต่าเรานะคะ โดยเราจะหลอกล่อเขาด้วยการเอาผักหรือผลไม้ก็ได้ค่ะ มาห่อตัวยาไว้ เพื่อให้เขากินง่ายขึ้นนะคะ เวลาป้อนแล้วก็ระวังนิ้วเราด้วยนะคะ เพราะบางทีแบบปากเขาคมมาก เดี๋ยวจะทำให้เราบาดเจ็บได้ค่ะ ไม่แนะนำให้ป้อนแบบนี้นะคะ เพราะบางทีอาจจะได้รับอันตรายได้ แนะนำว่าให้เอาไม้เสียบหรือหาช้อนมาป้อนเขาก็ได้ค่ะ
กินง่าย ดูถ่ายสูงไป
พอเราป้อนยาให้เขาเสร็จแล้ว เราก็หาของที่เขาชอบอย่างเช่นใบหม่อน ดอกอัญชัน หรือหญ้ามาให้เขาทานค่ะ
พอแล้วลูก